คลิปนี้ดราม่าเต็มๆ จู่ๆก็งานเข้า งงเลยแอฟทักษอร ลงโมเมนต์พาลูกร่วมทริปญี่ปุ่นกับทิมพิธา แต่ไม่วายโดนชาวเน็ตดราม่า รายการเล่าข่าวดาราวันนี้ รายงาน เริ่มต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางเอกแอฟทักษอร ตั้งใจพาลูกสาวสุดที่เลิฟ น้องปีใหม่ และครอบครัวไปเที่ยวทริปตะลุยหิมะ เล่นสโนว์บอร์ดท่ามกลางความหนาวเหน็บของหิมะที่โปรยลงมาพร้อมแคปชั่นว่า ไม่ง่ายอย่างที่คิดวันแรกเลยได้เท่านี้ แต่สนุกมากค่ะ ขอบคุณที่ช่วยดูแลทุกอย่างนะคะ ช่วงปีใหม่คนเยอะมาก ถ้าไม่มีคนช่วยคงไม่ได้เล่น พี่ปีเรียนกับน้องพี่พิมพ์ยิ่งแฮปปี้ สนุกแบบอยู่กันจนปิดเลยค่ะ พร้อมแท็กทิมพิธา แต่ไม่วายคลิปนี้กลายเป็นดราม่าเพราะนอกจากจะมีน้องพี่พิมพ์แล้วในทริปยังมีทิมพิธาไปด้วยหลายคนที่เป็นแฟนคลับแอฟนนกุลก็ไม่พอใจ เข้ามาคอมเมนต์ด้วยถ้อยคำที่ไม่น่ารัก ในขณะเดียวกันก็มีคนกางปีกปกป้องเพราะเข้าใจค่ะว่าทั้งคู่เป็นเพื่อนและสองครอบครัวนี้สนิทกันอย่างมากมาย